ศุลกากรเกาะสมุย ส่งมอบดอกกัญชากว่า สามร้อย กิโลกรัม ให้กับโรงพยาบาลท่าฉาง ทำยาสมุนไพรช่วยผู้ป่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ด่านศุลกากรเกาะสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายเรืองยศ โตกมลธรรม นายด่านศุลกากรเกาะสมุย พร้อมด้วย นายอมรชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย ดอกเตอร์คชาพล นิ่มเดช หัวหน้ากลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ตัวแทนสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุย ตำรวจภูธรบ่อผุด ตำรวจภูธรเกาะสมุย ด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี สนามบินนานาชาติสมุย ได้ร่วมพิธีส่งมอบของกลางประเภทดอกกัญชาที่คดีถึงที่สุดแล้ว ให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี การส่งมอบดอกกัญชาครั้งนี้มีจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบห้าจุดยี่สิบเก้า กิโลกรัม ที่คดีถึงที่สุดแล้ว ซึ่งดอกกัญชาจำนวนดังกล่าว ด่านศุลกากรเกาะสมุย ได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ ตรวจยึดได้ภายในสนามบินนานาชาติสมุย โดยดอกกัญชาที่ตรวจยึดได้มีปลายทางไปยังประเทศสิงคโปร์ ดอกกัญชาทั้งหมดผู้ต้องหาชาวต่างชาติได้บรรจุในกระเป๋าเดินทาง แต่ไม่พ้นสายตาเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรประจำสนามบินนานาชาติสมุย สามารถตรวจพบและสามารถจับกุมผู้ต้องหาเจ้าของกระเป๋าดำเนินคดี โดยนายเรืองยศโตกมลธรรม นายด่านศุลกากรเกาะสมุย ได้ส่งมอบดอกกัญชาที่คดีถึงที่สุดแล้ว ทั้งหมดจำนวน สามร้อยสามสิบห้าจุดยี่สิบเก้า กิโลกรัม ให้กับดอกเตอร์คชาพลนิ่มเดช หัวหน้ากลุ่มงานการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก ตัวแทนสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี ดอกกัญชาที่ได้รับมอบนี้เพื่อสนับสนุนให้นำไปใช้ทางการแพทย์ เพื่อนำส่งต่อให้กับโรงพยาบาลท่าฉาง ที่มีโรงงานผลิตยาสมุนไพร เป็นโรงงานที่ได้มาตรฐาน ดับเบิลยู เอช โอ จี เอ็ม พี หรือมาตรฐานการผลิตยาสมุนไพรขององค์การอนามัยโลก เพื่อผลิตยาสมุนไพรใช้ภายในเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานี และเพื่อแจกจ่ายให้แก่โรงพยาบาล เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนบน สำหรับดอกกัญชาที่รับมอบจะนำไปผลิตตำรับยาสมุนไพร ได้แก่ นำไปผลิตน้ำมันกัญชาบรรเทาอาการปวด นอนไม่หลับ บรรเทาโรคผิวหนังและสะเก็ดเงิน แก้อาการเบื่ออาหาร บรรเทาอาการปวดท้อง อาการจุกเสียด แน่นท้อง บรรเทาอาการชาปลายนิ้วมือ และอาการชาจากเบาหวาน เป็นต้น การส่งมอบดอกกัญชาครั้งนี้จึงเกิดประโยชน์อย่างมากกับผู้ป่วย
อยู่ด้านหลังนี้ครับเป็นของกลางช่อดอกกัญชาที่คดีถึงที่สุดแล้วนะครับสามร้อยสามสิบห้ากิโลกรัมจำนวน สิบสาม คดี สิบสาม แฟ้มคดีฮะด่านศุลกากรเกาะสมุยนะครับก็ส่งมอบช่อดอกกัญชาเนี่ยให้สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อส่งต่อให้โรงพยาบาลท่าฉางไปสกัดเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรกัญชาที่มีส่วนผสมของช่อดอกกัญชานะครับนำเนี่ยฮะของกลางที่ส่งให้ทางเนี่ยฮะสาธารณสุขเพื่อไปสกัดเป็นสมุนไพรก็จะทำให้ทางโรงพยาบาลท่าฉางที่เป็นผู้ผลิตเนี่ยนะครับเป็นการลดต้นทุนได้ไปอย่างมากเลยครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย บริษัทศิลาแกรนด์วิลจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดภูมิพัฒน์วัสดุภัณฑ์